ครับวันนี้ก็นะครับผม ผมถ่ายทำบ้านหลังนี้จนถึง วันนี้นะครับผมวันนี้ก็เป็นวันทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับผมหลังจากที่ตอนเช้าเช้ามากๆนะฮะประมาณสี่ สี่โมงเช้านะฮะห้าโมงเช้าเขาก็อนิมนต์พระมาทำบุญนะ เพราะว่าเมื่อวานนี้จะมีการสวดถอนวันนี้มีการทำบุญนะครับผมสืบชะตาเจ้าของบ้านด้วย แล้วก็จะมีการบอกแขกนะฮะบอกญาติญาติพี่น้องมาร่วม ครับผม มาร่วมทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับผม บอกแขกบอกญาติพี่น้องที่รู้จักนะฮะ บ้านหลังนี้ ช่วงนี้แขกที่มาก็กินข้าวมั่งนะฮะ แล้วก็จะมาร่วมทำบุญ มาร่วมทำบุญตรงนี้นะครับผมเขาจะมีรายชื่อไว้นะฮะ มีรายชื่อไว้นะครับผม ใครมามีอะไรมาร่วมทำบุญก็มาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับผม กินข้าวกันง่ายๆนะฮะตรงนี้ ก็กินข้าวกินน้ำกันง่ายๆนะครับผมใต้ถุนบ้านมั่ง วิถีชีวิตของ ชุมชนของพี่น้องชาวดอยชาวลัวะนะครับผม ว่านอยู่กินข้าวสองก้อนเนี่ย โอ้ยนั่งกินอะไรเนอะ ครับผมง่ายๆนะวิถีชีวิตชาวบ้านเมื่อคืนก็นอนเฝ้ากันตรงนี้นะ อืม อ่อมไฟ ไฟไปไหนอ่ะ จีข้าวหลามข้าวจีงาตัวเลยอร่อยอ่ะเมียเนาะอ๋อ ครับผมตอนเช้าก็มานะฮะนั่งผิงไฟกัน สนุกสนานนะ อืมอะไรเดี๋ยวนะอ๋อ วิถีชีวิตของเขานะครับผม อ่ามีเปิดเพลงขับลือด้วยครับผม ครับมีโอกาสจะถ่ายทำมาให้ดูนะครับผมขอบคุณครับผม ครับตอนนี้ก็นะก็มีคนมาอ่าทำบุญอ่าเรียกว่าทำบุญ มา มาลำ อ่าก็ถือว่ามาทำบุญนะครับผมกับขึ้นการขึ้นบ้านใหม่วันนี้นะญาติพี่น้อง มีข้าวมีเกลือนะฮะ อ่าเอาข้าวมาออกมั่งมาอ่าเรียกว่า เอาเกลือมาร่วมร่วมทำบุญมั่งนะสำหรับขึ้นบ้านใหม่ แล้วก็เอาเงินมาออกด้วยนะครับผม ครับผมแขกก็ทยอยมาเรื่อยๆนะฮะ แขกพี่น้องชาวดอยก็เรียกว่ามา ร่วม แสดงความยินดีในการขึ้นบ้านใหม่นะฮะน่าสังเกต สังเกตนะครับผมเขาจะนั่งรับประทานอาหารกันง่ายๆนะฮะ อาหารวันนี้ ที่สังเกตก็จะมียำวุ้นยำวุ้นเส้น มีลาบ แล้วก็ผัดกะหล่ำ ดอกนะครับผมแล้วก็ ต้มจืดนะฮะเขาจะเลี้ยงแขกกัน ดูครับผมพี่น้องชาวดอย วิถีชีวิตของเขาการทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับผม วิถีชีวิตของเขานะครับผมเรียบๆง่ายๆนะฮะ การแต่งตัวชนเผ่าเขาเป็นน้องชาวดอยนะครับผม อาจจะมีการเลี้ยงเหล้าด้วยนะฮะ ครับผมดูแขกนั่งกินอาหารกันนะครับผมง่ายๆบนศาสตร์นะครับผม บนเสื่อบนศาสตร์นะครับผม บางส่วนก็คุยกันนะบางส่วนก็นั่งผิงไฟนะฮะ บางส่วนก็นั่งผิงไฟอากาศเช้าๆมันหนาวนะครับผม เดี๋ยวพาดูต่อนะครับผม ครับก็มีผ้าห่มนะ ผ้าห่มส่วนมากก็จะเป็นผ้าห่มแล้วก็มีเงินด้วยนะครับมาร่วมทำบุญ เรียกว่าเป็นของขวัญนะฮะให้กับบ้านใหม่หลังนี้นะครับผม <laughs> ครับ ก็ แขกที่ เรียกว่ามาแสดงความยินดีกับเพื่อนบ้านใหม่นะฮะวันนี้ ที่เชิญมาก็มีของของเรียกว่าของที่ระลึกของชำร่วยนะครับผม มาร่วมทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะฮะ บ้านหลังนี้นะครับผม
ผิดตัวเนาะได้
ครับ ครับผมดูการนะฮะมาร่วมทำบุญบ้านใหม่ของเขานะฮะ ถ้าญาติพี่น้องรู้จักกันก็จะนำผ้าห่มมั่ง อาหารมั่งนะฮะ เป็นน้ำส้มเครื่องดื่มมั่งนะฮะมาร่วม เรียกว่าทำบุญนะครับผม แล้วก็จะมี <coughs> จดรายชื่อไว้นะครับผม ก็เรียกว่าเป็นการ จะมีการ เอาเงินมาร่วมด้วยนะครับผม ถ้าภาษาของ ทางล้านนาเรียกว่ามา มากำเฮือนใหม่นะฮะ มากำบ้านใหม่นะครับผม มีข้าวสารมั่งนะฮะ แล้วก็มี ผ้าห่มมีเกลือนะครับผม การกำบ้านใหม่หรือว่ามาทำบุญบ้านใหม่นะครับผม ครับผม ใต้ถุนบ้านฮะ ดูเด็กๆชาวดอยนะครับผม มานั่งฟังเพลงนะ อ่านี่คือลูกหลานชาวดอยนะครับผม ก็จะมีแขกมาร่วมนะครับผม ดูเขาร่วมทำบุญกันนะฮะ ดูการมาร่วมทำบุญนะฮะ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ของเขานะครับผม บางคนก็เอาเฉพาะเงิน นะมาร่วมทำบุญขึ้นบ้านใหม่บ้านหลังนี้นะฮะดูการแต่งตัวของเขาก็วิถีชีวิตเรียบง่ายของพี่น้องชาวเผ่าลัวะเขานะครับผม ก็จะมี มาทำบุญขึ้นบ้านใหม่ในวันนี้นะครับผม เขาจะเขียนก็ เขียนเป็นภาษา เรียกว่าตัวเมืองนะภาษาลือนะครับผมภาษาขืน
โอ้กองดี
ก็จะมีการเลี้ยงอาหารแขกนะครับผม บางส่วนก็จะผ้าห่มใหม่นะฮะมา ผ้าห่มใหม่แล้วก็ข้าวนะฮะ แล้วก็จะเป็นการเลี้ยงอาหารแขกนะครับผม
จับอะไรเนาะ จับบ่
แขกก็มาร่วมทำบุญเรื่อยๆนะครับผมแขกก็มาร่วมทำบุญเรื่อยๆนะฮะ ล้างถ้วยก็ล้างกันทั้งวันนะครับผม ล้างถ้วยก็ล้างกันทั้งวันก็ช่วยกันนะครับผม ก็เลี้ยงอาหาร ตอนเช้านะครับผมวันนี้เช้าๆนะฮะประมาณเจ็ดโมงเช้าเลี้ยงอาหาร สำหรับแขกที่มาร่วมทำบุญขึ้นมาใหม่นะครับผม ก็มีการเลี้ยงข้าวปลาอาหารยามเช้านะครับผม แขกก็ทยอยมาเรื่อยๆมาแต่เช้าฮะตีสี่ตีห้าก็มา ขึ้นใบใหม่ที่นี่เขาขึ้นแต่เช้านะครับผม ครับผมเดี๋ยวจะมีโอกาสถ่ายทำให้อีกนะครับผม ครับก็ยังมีแขกพี่ๆน้องๆนะฮะ เอาอาหารมา เอาของเรียกว่า ของที่ระลึกนะมีผักด้วยนะครับผม มีผักแล้วก็มีผ้าห่มนะฮะ มาร่วม มาร่วมช่วย บ้านใหม่หลังนี้นะครับผม
แม่แม่ตอนเช้าเขาก็แม่เปียอีนุ่มปุ่นแม่กันนั่น
ก็จะมีเงินด้วยนะครับผมจะมีผ้าห่มนะฮะแล้วก็มีของมี ข้าวมีเกลือมีผงชูรส <laughs> ครับผมแปลกดีไม่เหมือนบ้านเรานะฮะ
แม่เปียอีเดียว
ก็จะมี ญาติพี่น้องนะมามามาเรียกว่า บันทึกรายชื่อไว้โอกาสวันหน้าถ้ามีอะไรก็จะไปร่วม เรียกว่า ร่วม ทดแทนกันนะครับผม สังเกตเห็นตัวนี้จะมีผักขี้หูดด้วยนะครับผมแปลกๆนะฮะ มีผักด้วยนะฮะมาร่วมมาทำบุญมาร่วมกับขึ้นกับบ้านใหม่นะฮะ แล้วก็จะมีทั้งเลี้ยงอาหารนะฮะเลี้ยงอาหารแขกมาก็เลี้ยงอาหารตลอดทั้งวันนะครับผม รับแขกกันทั้งวันนะฮะ ตรงที่เห็นนี่จะเป็นเหล้านะฮะสุรา ก็คล้ายๆบ้านเรานะเลี้ยงกันง่ายๆผู้หญิงผู้ชายก็ยกกันหมดนะฮะตรงนี้ อ่าก็จะเป็นเรียกว่าเจ้าของบ้านนะฮะก็แขกมาก็รับต้อนทั้งวันนะเลี้ยงอาหารยกเข้ายกออกนะครับผม มีข้าว มีข้าว นะสังเกตฮะ บ้านใกล้เคียงก็จะเอาข้าวมาร่วมเป็นกระมังมั่งเยอะมั่ง เป็นลิตรมั่งนะครับผมเป็นกิโลมั่ง หลังจากที่มาร่วมแล้วก็เจ้าภาพ เจ้าภาพก็จะเลี้ยงข้าวปลาอาหารนะครับผม มีอะไรก็กินแบบนั้นนะนั่งกันง่ายๆนั่งกันง่ายๆไม่มีโต๊ะนะฮะไม่ได้ไม่มีโต๊ะมีตั่งนั่งกันกับพื้นกับเสื่อกับสาดนะครับผม ก็แขกก็ทยอยมาเรื่อยๆตั้งแต่ตอนเช้าฮะตีสี่ตีห้า ที่นี่เขาจะมาร่วมทำบุญกันเช้านะครับผม
จำนะเขามีการทั่วแซงเลยมีจ้ะแซงเลยขับมีจ้ะ เว้ย
ก็ปีเมา จริงเมื่อนี่เป็นทายาตองยาขึ้นเอามือนี่
ครับการ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นฝ่ายโรงครัวนะครับผมทำครัวนะฮะ ทำครัวเลี้ยงแขกเลี้ยงกันทั้งวันนะครับผมวันนี้บ้านใหม่ ที่ผมเคยถ่ายทำนะอันนี้ก็เป็นโรงครัวใหม่เหมือนกันนะครับผม แต่บ้านใหม่นี่นะ บ้านใหม่นี่จะเป็นบ้าน ครับผมสังกะสีตรงนี้นะฮะแต่ว่าพื้นที่ ทำครัวนี่ต้องมาใช้ บ้านญาติกันนะครับผม ดูนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นโรงครัวนะครับวันนี้เป็น ถือว่าเป็นวันทำบุญขึ้นบ้านใหม่จริงๆนะครับผม ดูเขาเลี้ยงอะไรยังไงกันบ้าง อ่าคล้ายๆก็จะมี อ่าแกงฮังเลนะฮะ แล้วก็จะมียำ แล้วก็จะมีต้มจืดอ่าประมาณนั้นนะครับผม ก็จะมีเลี้ยงแขกนะแขก ญาติพี่น้องก็บอกกันมา เลี้ยงแขกกันทั้งวันนะครับผม อาจจะเลี้ยงแขกกันทั้งวันนะครับ ที่ล้างถ้วยก็ล้างกันทั้งวันเหมือนกัน ล้างถ้วยล้างชามก็ล้างทั้งวันเหมือนกัน <coughs> อันนี้ตรงนี้ก็เป็นที่เรียกว่า ห้องครัวใหม่นะฮะ ก็ญาติพี่น้องเพื่อนๆรู้จักกันก็มีการนะฮะมาร่วม แสดงความยินดีก็ เอา คล้ายๆของขวัญนะครับแบบบ้านเรานะฮะของขวัญมา ให้เป็นของที่ระลึกสำหรับการขึ้นบ้านใหม่นะครับผม <coughs> ด้านบนก็มีการเลี้ยงกันนะครับเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารกันนะ รับแขกกันทั้งวันนะครับผม ของขวัญที่เขามาให้กันก็มีผ้าห่มใหม่มั่งนะ มีข้าวมั่งเกลือมั่งนะครับผม ที่มาออกทำบุญบ้านใหม่นะฮะ คล้ายๆอย่างบ้านเราเหมือนกันนะครับแต่วิถีชีวิตของเขาจะแตกต่างกับ บ้านเรานะฮะง่ายๆนะฮะเรียบๆง่ายๆนะครับ ไม้ตัวนี้ก็ยังเหลืออยู่นะ ครับผม ขอบคุณครับผม ครับผมบ้านหลังนี้ทำมาจนเกือบเสร็จเรียบร้อยสุดท้ายก็จะมา ล้อมรั้วนะครับผม ล้อมรั้ว กลับคืนสู่วิถีชีวิตแบบ เดิมๆนะฮะหลังจากที่บ้าน เคยมุงคาเล็กๆนะฮะกระท่อมเล็กๆมุงคาเล็กๆเจ้าของบ้านก็เปลี่ยนแปลงใหม่นะฮะ ตั้งแต่ ปลูกบ้านหลังนี้ขึ้นมา จะเห็นนะฮะวิถีชีวิตของเขา ตอนนี้เขากำลังล้อมรั้วนะครับผม บ้านใหม่หลังนี้นะฮะใต้ถุนบ้านก็มีลูกวัว เลี้ยงวัวแล้วก็เลี้ยงหมู หมูมีหมูเล็กๆนะ แล้วก็มีไก่ มีเล้าหมูเล้าไก่ใต้ถุนบ้านก็เลี้ยงวัวนะฮะเป็นปกติ ของ เรียกว่าชาวบ้านเขานะครับผม บ้าน เรียกว่าใหม่สิงสิงนะครับผมใหม่สิงสิง รั้วก็ยังไม่ได้ล้อมเจ้าของบ้านก็ กำลังจะมาล้อมรั้ววันนี้นะ ง่ายๆนะฮะเสารั้วไม่มีอะไรมาก ครับผมนี่ก็คือ วิถีชีวิต กลุ่มชาติพันธุ์ชาวไทยดอยลัวะเวียงเมืองยองรัฐฉานประเทศพม่านะครับผม